สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอัมอัมทีวี วันนี้เราจะมาเล่นเรื่องราวอันน่าสยองขวัญ นั่นก็คือ การทำความสะอาดบ้านตอนกลางคืน จะเป็นยังไง ไปดูกันเถอะ <laughs> ชวม เราก็ต้องเจอกับไอ้หมอนี่นะ เจอกับไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ ไปกันเลยครับผม อ่ะ มา เล่นเกมผีอีกแล้วเล่นคนเดียวด้วยโอ้โห นี่คือการทำสะอาดบ้านตอนกลางคืนผมนะอย่างแรกคือไปทำสะอาดทางเข้า ไอ้เหี้ย เปิดมาก็หลอกกูเลยสัตว์ อุ้ยอุ้ยพ่อมึงอ่ะ สัตว์สัตว์เปิดมามันก็จำสแกร์กูเลย เปิดเสียงดังได้ไง ปัญหา เฮ้ยกูเล่นจบไปปะจบต้องจบ เดี๋ยวเล่นจบเดี๋ยวกูต้องหาคิวซับอีก อย่างแรกครับการทำความสะอาดทางเข้ามีหมดโหหลาย quest เลย แม่งหลอนชิบหายแล้วก็ทำหลาย quest เลย เฮียน่ากลัวมากทีเนี้ยแม่งอยู่ดีก็ jump scare ใส่กูเลย เก็บไปเลยครับ ไม่เก็บไม่ได้กลับบ้านตัวนี้เลยไหม แค่เข้าเกมผมอยากเข้าเกมได้ฮะ ไปครับไปครับ ชื่อแวบชื่อแวบ อ่ะ โอเคครับ เสร็จแล้ว ต่อไปห้องอะไรก็ได้ ตีล็อกอยู่ มาน่ะกูมีไม้น่ะไอ้เหี้ย โอ้ห้องน้ำ แน่ใจนะห้องน้ำไอ้เหี้ย ทำไมบอกไม่รู้นะไอ้เหี้ยกูนึกว่าห้องขยะใช่ไหมขี้พ่อมึงโห เช็ดโคตรนาน ทิ้งก่อนครับ ขออนุญาตครับผมขอเบาเสียงจริงผมไม่ไหวครับ เกมมันน่ากลัวเกิน นี่มึงหนักขนาดเอาน้ำโค้กตาสิงโตมาแดกในนี้เลยเหรอ โอ้โห ให้ตายสิครับพี่น้อง โอเคครับต่อไปห้องนั่งเล่นอุ้ยเขาพ่อมึงไงเฮีย โอ้โห เย็ดแม่ ทิ้งตรงไหนเนี่ยขยะ โอ้โหห้องสภาพ เดี๋ยวจะทนห้องเนี่ย ทิ้งขยะครับเช็ดก่อน นี่คือสภาพห้องก่อนนะสภาพห้อง ผมก็ไม่แน่ใจครับมันนี่เรียกว่าห้องหรือเปล่า แล้วไม่เรียกว่าห้องผมนะเรียกว่าขยะ นี่อาจจะเป็นงานแรกของผมครับและจะเป็นงานสุดท้ายของผมเพราะว่า น่ากลัวมาก เก็บไปเลยครับ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ยั้งไม่หยุดไม่ยั้ง ถ้าหยุดเดี๋ยวเกมจะไม่จบ ถ้าไม่จบกูจะไม่ได้ออก หรืออาจจะออกทางคันเลย <laughs> อุ้ยแค่สายฟ้ากูก็กลัวตายห่าเนี่ย เว้ย เห่าทำไมเฮีย เสียงอะไรอ่ะ ต่อไปห้องครัวครับผมไปต่อครับ ห้องครัวรีบทำเลย ไม่ไหวจริง สภาพ เฮ้ยมันหยิบเป็นกองกองไม่ได้เหรอวะให้กูหยิบชิ้นละชิ้นเนี่ย เปล่าน่ารำคาญ มือกูมีหลายแขนไอ้เหี้ยไม่หลายแขนไม่ใช่ เว้ยมึงจะเคาะไหมเลิกเคาะไหม เลิกเคาะ ทำความสะอาดเคาะอยู่ได้ ต่อไปห้องครัว ห้องครัวน่าจะห้องนี้ เก็บครับผม เก็บครับผม ห้องครัวคิดว่าทำความเสร็จหมดแล้วนะ เดี๋ยวอะไรอีกอะอ๋อนี่ อ้าเหี้ย โอ้โหอ้าจัด โอ้ยหลายช็อตจริง เฮ้ย เหลือ4ห้องก็เหลือ4ห้อง กูไม่ไหว เช็ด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  แจห้อง ออฟฟิศ ไปห้องไหน นี่เหรอ ไหนถังขยะกู อ๋อขยะนี่ รีบเก็บครับรีบเก็บเฮ้ยสัตว์คุย โอ้ย มึงมาบ่อยเหลือเกินนะ กูรู้มึงขี้เล่นมึงขี้เล่นใช่ไหมสัตว์ แต่กูไม่เล่นกับมึงไงเหี้ย ใจจะวายอ่ะ ห้องนอน ไอ้เหี้ยมองพ่อมึงอ่ะพ่อไม่ได้มองเลยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มาแล้วไอ้เหี้ย แม่ มาบ่อยเหลือเกินกูยิ่งกลัวอยู่ แดกนะแม่น้ำมึงเนี่ย ใจจะเป็นลมเลยเหี้ย สัตว์กูรีบเก็บเลยกูรีบใส่กูรีบใส่ เหลือห้องนอนแล้วห้องน้ำห้องสุดท้ายแล้วก็กลับบ้านเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย พ่อมึงอ่ะ แม่กาปลูกบ้านมึงอย่างนี้เหรอเฮีย ถ้าปลูกแล้วกูว่าหัวใจวายแทบตายเฮียโคตรน่าใช่นะ กว่าที่นี่นั่นก็ตุ๋ยเพราะที่นี่นอนเย็บแม่ ฮ่อเหี้ยมหลอกกูอีกสัตว์รู้เหี้ย ไหนไหนไหน ห้ามหลอกกูดิเอาตัวนี้ เอาอะไรอะ เอาอะไรนี่ บูชาเหี้ยอะไรบูชาเหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไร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  เสร็จแล้วเสร็จแล้วทำไงต่อกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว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  บ้ามึงอ่ะ เตรียมไม้ตีแม่งเลยเหี้ย พ่อมันเลยคอเหรอพ่อมันเลยคอเหรอพ่อมันเลยไม่คอเหรอ บายกลับบ้านแล้ว คุณทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้วแต่ชีวิตหลังจากปล่อยปีศาจไป คุณเป็นแฟนของธุรกิจของคุณการสิ้นสุด2ครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงครับสนุกไหมครับผมนะก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ น่ากลัวมากเลย หัวใจจะวาย